สวัสดีค่ะอิมนะคะจากช่อง ImpendChannel ค่ะกลับมาพบกันในทุกคนกับขี้อวดจังนี้ มาแล้วนะจ๊ะเฮ้ยเป็นคลิปขี้อวดคลิปแรกของปีนี้เลยเนาะมีใครคิดถึงช่วงนี้กันบ้างจ๊ะเธอฉันก็คิดถึงนะเพราะว่า ไม่ค่อยได้เอามาอวดเลยทีเดียวเพราะว่าทำไมไม่ได้ซื้อนั่นเองไม่มีตังค์ทุกคนใช่ไหมถ้าเกิดใครอยากสมทบทุนในช่วงนี้นะคะ สามารถ donate เข้ามาได้เลยนะจ๊ะเอ้ยนะอ่ะเอามาเข้าเรื่องกันดีกว่าวันนี้เราจะมีของนี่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 จะได้จะได้จะได้นี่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  ทั้งหมด 1 2 3 4 ประมาณ 4 4 5 อย่างนะคะ บางอันแกะไปแล้วลุ้นไปแล้วด้วยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่น้องคนนี้ก่อนเลยเห็นเด่นชัดมากนี่คืออะไรทุกคน นี่ มันคืออะไรอ่ะเอาไว้ใส่อย่างนี้เหรอ เฮ้ยได้นะ เฮ้ยได้ไอ้หน้าก็จะบานๆหน่อยทุกคน <laughs> แล้วก็มีอันนี้ มีใครพอนึกออกบ้างหรือยังอ่ะหัวฟูเลย <laughs> อ่ะ มีใครนึกออกบ้าง อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร เอาไว้ใส่อย่างนี้เหรอ ได้อยู่นะจริงๆอ่ะ เอ้ย เอาฉันใส่เองก็ได้นะจริงๆ ใช่ไหม ได้ ถ้าใจเราได้มันก็ได้ทุกคน อ่ะ สิ่งนี้ก็คือเป็นชุดน้องตุ๊กตานั่นเอง ถ้าทุกคนได้เห็นเราได้แกะน้องตุ๊กตาไปแล้ว จริงๆมันจะมีอีก2ตัวใช่ไหม ขี้เกียจไปเปิดแล้ว ทุกคน อันนี้คือชุดน้องที่เราตามหามันนานมากๆมากแบบ ประมาณ 5-6 เดือนได้มั้ง ตอนแรกเราเห็นเขาเปิดพี ไม่ใช่เปิดพีดิ เหมือนเป็นของในสต็อก แล้วเขาก็เอามาขายเลย แล้วทีเนี้ยไม่ทันไง ไม่ทัน แล้วก็แบบพอเรารอก็ไม่มีรอบใหม่แล้ว รอรอแล้วก็ไม่มีรอบใหม่ แล้วแบบบางคนที่เขาทันแล้วเขาก็ถ่ายรูปมาลงแล้วมันน่ารักมาก แล้วก็คือเป็นชุดทานตะวันอย่างนี้ทุกคน แล้วก็นี้ก็มาใส่หัว แล้วก็ อีกหนึ่งหนึ่งที่เรารอแล้วก็เราเกือบไม่ทัน แต่ว่าก็ได้มาในรอบที่2กัน แล้วก็คือนี่นั่นเองทุกคน <laughs> น่ารักมาก น้องน่ารักมาก เธอดูสิ ดูน้องสิ นี่ก็คือน้องกัฟ Sunflower Boy เอ้ยพี่ตูดมี ลูกบอลด้วย น่ารัก น้องน่ารัก น้องมีผมมาน่ารัก แล้วก็ ใส่ชุดนี้น่ารักแน่นอนมาทุกคน เอาจริงๆนะ เราอะเลิกหวังไปแล้วกับชุดเนี้ยชุดทานตะวันเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นผ้าอ้อมน้องนะทุกคน นี่ มีแบบทานตะวันอยู่ตรงนี้ เราอะเลิกหวังไปแล้วกับชุดเนี้ย เพราะว่ามันหายากมาก หายากแบบยากจริงๆอะ ส่วนใหญ่ถ้ามีก็จะเป็นสีอื่น เป็นสีแดงหรือสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแบบอย่างอื่นมันก็ไม่ใช่แบบ sunflower น้อยใช่ไหม โอ๊ยกางเกงเล็กหรือเปล่าลูก <laughs> เอ็นดูน้อง แล้วทีเนี้ย เราก็เลิกหาไปแล้ว อยู่ๆ เอ้ย อยากได้ว่ะ อยู่ๆก็อยากได้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจนเราแบบไป search ในทวิตดูว่าแบบชุดตุ๊กตา 20 เซนอะไรอย่างเงี้ย สรุปเจอว่ะอยู่ๆก็เจอเฉยเจอในวันนั้นตอนนั้นเลย แล้วแบบเป็นแอคทวิตแอคแรกเลยที่เราจิ้มลงไปแล้วมันแบบ เฮ้ย ตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม จริงๆเลยทุกคนมันแบบ ฉันที่หมดหวังไปแล้วกับสิ่งนี้นะทุกคนแล้วมันแบบอยู่ๆมันก็ได้มันก็เจอแล้วก็แบบพึบชุดสุดท้ายพร้อมส่งค่ะพร้อมส่งพร้อมโอน แล้วก็ได้มานะคะเป็นน้องเอ้ยน่ารัก น่ารักน่ารักมาก ทุกคน น่ารักมากน่ารักอะไรขนาดนี้ น่ารักจริงๆ ดูดิดูน้องน้องแบบน้องมีฟันน้ำนมด้วยนะ เนี่ยน่ารักไหม ใครมีแบบไซส์10 เซน15 เซนก็ได้แบบนี้ถ้าใครมีพิกัดหรือว่ามีชุดตัวเองอยู่แล้วอยากส่งต่อมือสองก็ได้ทุกคนคืออยากได้มากอยากให้น้องมันเป็นแฝด จริงๆน้องจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น10 เซนคล้ายๆกันเนี่ยน่ารัก แต่ยังหาชุดมันให้น้องไม่ได้เลยใครมี ช่องทางชุด10 เซนทุกคนแนะนำมันด่วนๆเลยเพราะว่าเราหาชุด10 เซนที่ถูกใจยากมากแล้วก็รวมไปถึงชุด20 เซนที่น่ารักแบบนี้น่ารักมาก ดูดิน้องมีความแบบ หิวนมคืออยากกินนมอยู่ตลอดเวลาดูดิดูดิ บีบบีบหน้าบีบหน้า อ่ะเดี๋ยวให้น้องไปพักให้น้องอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะลูก น้องกราฟอยู่ตรงนี้นะอ่ะ มากันที่อย่างต่อไปอันนี้ก็คือแกะไปแล้วลุ้นไปแล้วเพราะว่า มันตื่นเต้นอะเพราะว่าหลายๆคนเขาก็แกะไปแล้วเราก็แบบโอ้ มันต้องได้มันต้องโดนนั่นก็คือเป็นบัตรคอนน้องกราฟนั่นเองทุกคนแล้วก็มันก็จะมีเป็นโปสการ์ดให้ด้วยใช่ไหมแล้วเราก็ไม่คิดว่าโปสการ์ดจะใหญ่ขนาดนี้คือเข้าใจว่าเป็น ขนาดโปสการ์ดอะ4x6อะแต่นี่คือแบบทุกคนดูขนาดก่อน จากที่หลายๆคนเขาแบบเอามาอวดกันใช่ไหมแล้วก็มีหลากหลายลายหลากหลายรูปของน้องกราฟอันนี้ก็จะเป็นสุ่มอันนี้จะเป็นของบัตร900ใช่ไหม990สักอย่าง ทีเนี้ยก็จะได้เป็นบัตรพลาสติก1ใบแล้วก็เป็นโปสการ์ด1ใบ เรามาดูบัตรคอนกันก่อนนี่ ดูเธอจ๋า บัตรคอนก็แบบโอ้แต่แล้ว แต่แล้วแต่แล้วนี่ ดูสิ ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆเลย โอ้ยดีอ่ะ สิ่งที่เราต้องลุ้นก็คือ โปสการ์ดใช่ไหมมันจะมีหลายลายหลายลุคในคอนน้องกัฟนั่นแหละ สิ่งที่เรา หวังและเราอยากได้ก็คือ รูปน้องอาซากับน้องกัฟแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ฉัน จะได้รูปอะไรนะจ๊ะเธอเดี๋ยวปิดนิดนึง จริงๆก็รู้ไปแล้วแหละว่าตัวเองได้รูปอะไร <laughs> และเดี๋ยวทุกคนมาดูกันว่าจะเดาถูกหรือเปล่าว่าฉันได้รูปอะไรเอาเดาหรือยังให้โอกาสพิมพ์เม้นต์ค่ะ1 2 3แต่ว่าไม่ได้รางวัลนะ อ่ะมาถ้าทุกคนพร้อมแล้ว1 2 3ติ๊ง <laughs> อาซา นี่คือรูปที่หวังไว้แล้วฉันก็ได้รูปที่หวังไว้เอ้ยดูหลานดิแล้วก็แบบ ใหญ่มากอะทุกคนฉันคิดว่าเป็นขนาด 4x6 หลานที่บอก อันนี้มันประมาณ8 8x6 เด้อ อย่างใหญ่ อย่างใหญ่ ใหญ่กว่า โอ้ใหญ่กว่าอันนั้นเนี่ย 5x7 ปกติเราอ่ะใหญ่สุดที่เราเคยทำรูปมา 5x7 เท่านั้นเองแต่นี่ก็คืออันใหญ่เบ้อเร่อเลยเท่ากับกล่องเนี้ย อ๋อกล่องนี้ใหญ่กว่า <laughs> แต่ใหญ่จริงทุกคนประมาณ2มือฉันอะมือฉันใหญ่นะมือฉันใหญ่นะเนี่ยดูสิน่ารักมีใครได้รูปไหนกันบ้างมาอวดกันได้นะจ๊ะแบบเฮ้ยมาขิงกันหรือว่าเฮ้ยได้รูปเดียวกันยังไงก็ บอกกันได้ทุกคนแล้วดูอาซาทำหน้าดิแต่กัฟก็เหมือนบีบคออาซาอยู่เหมือนกัน <laughs> ดูสิน่ารัก อ่ะไว้เดี๋ยวเรามา ลุ้นกันอีกทีนึงกับตอนที่เขาส่งกู๊ดมาใช่ไหมแล้วก็มันจะมีของบัตร VIP ทั้งหลายแหล่ที่ว่าจะต้องได้บัตรคอนแล้วก็โปสการ์ดอีกใช่ไหมพร้อมลายเซ็นเอ้ยมาเหลืออีก3อย่าง อันไหนก่อนดีอะ อันไหนก่อนดี อันนี้ก่อนไหมเกะกะสุดแล้วตอนนี้พ่อชิ้นใหญ่มากอ่ะถ้าเกิดว่ามีใครพลีมาเหมือนกันก็น่าจะรู้ว่าเอ๊ะในช่วงนี้นี่นั้นมันมีอะไรที่ต้องใส่เป็นกระบอกกระบอกมานะ เราอะอุ้ยเกือบฟันนะเราอะพลาดไปในรอบแรกก็คือไม่รู้เรื่องกับเขาว่าเขาเปิดพี นะก็เลยแบบเฮ้ย คืออะไรคืออะไรเห็นเขาแบบได้กันแล้ววันรีวิวตกลงว่าเขาก็เปิดอีกรอบนึงเอ้ยเป็นบุญมากทุกคน นึกออกยัง <laughs> นึกออกหรือยังนะ แต่เดมแต่เดมเอาจริงเราไม่ได้แกะ ของใส่กระบอกโปสเตอร์อย่างนี้คือนานมากแล้วแบบเมื่อก่อนคือโคตรคิดถึงอ่ะ อันนี้คือจริงๆเวลาสั่งบั้มพี่มิวพี่มิวน่าจะแบบมีโปสเตอร์ให้ด้วยนะ <laughs> อันนี้คือแบบ <laughs> ส่งข้อเสนอไปทางสตูได้ไหมเพราะว่าเมื่อก่อนเราแบบเวลาซื้อบั้มเกาหลีใช่ไหมก็จะได้โปสเตอร์ด้วยแล้วเราแบบที่บ้านกระบอกโปสเตอร์คือเต็มไปหมดอะทุกคนเยอะมากแล้วคือพอมา พี่มิวเนี่ยพี่มิวนางไม่มีโปสเตอร์เลยอะฉันไม่เข้าใจเหมือนกันทำไม อยากให้มีโปสเตอร์นี่ รู้สึกว่าเขาจะมีการ์ดอะไรสักอย่าง นะ อันนี้ก็คือ the damn the damn <laughs> โอ้ยอันนี้ติดมือเดี๋ยวแป๊บนึง the damn the damn นี่ก็คือตารางสีเสื้อมงคลนั่นเองทุกคน นี่และก็ นี่ เป็นปฏิทินของพี่ MewSuppasit นั่นเองทุกคน ฉันก็คือไม่ได้ซื้อ official นะคะทุกคนจะบอกก่อน แต่ว่าฉัน pre สิ่งนี้มาค่ะก่อนดึงออกมันจะโปสเตอร์มันจะแน่นใช่ไหมทุกคน ถ้าเกิดว่าใครได้ ผลิตภัณฑ์คล้ายๆสิ่งนี้ให้เราแบบฟึบหมุนน้องให้น้องเล็กลงแล้วก็ออกมานะจ๊ะ และ ตื่นเต้นน่ะ มันต้องมีคนได้มาบ้างแล้วแหละใช่ไหมเฮ้ย ทุกคนใหญ่มาก <laughs> ฉันไม่คิดว่ามันใหญ่ขนาดนี้ใหญ่มาก พี่ MewSuppasit สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีพี่มิวทุกคน สวัสดีพี่มิวก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ <laughs> เฮ้ย เหมือนสอสอจริงว่ะ เอาไปแปะ เดี๋ยวจะไปแปะไว้ข้างล่าง ทุกคนจะได้เห็น <laughs> เอ้ย ฉันชอบคนคิด ชอบมาก ข้างล่างก็ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเป็นปฏิทินนะคะ เลิศ <laughs> ร่ำรวยเงินทอง ค้าขายรุ่งเรือง อ่ะ นี่เลยเหมาะกับบ้านฉันมาก ค้าขายรุ่งเรืองนะจ๊ะ ทุกคนจะต้องได้เห็นสิ่งนี้ที่ร้านใจฉันนะคะ ทุกคน เลิศมาก พี่มิวจะมาเป็นนายกวักที่ร้านให้ลูกค้าเข้าร้านนะคะ <laughs> เลิศ ชอบอ่ะ เอ้ย มีรถตุ๊กๆด้วย <laughs> มีรถตุ๊กๆด้วย นี่คืออะไรอ่ะ ทองหยิบทองหยอดเหรอ นี่อะไรอ่ะ ข้าวเหนียวมะม่วง ใช่ป่าวะ นี่อะไรไม่รู้อะเหมือนพานาคอตต้า อ๋อ <laughs> อ๋อ หนมใส่ไส้ ใช่ไหมเขาเรียกหนมใส่ไส้ใช่ไหม เอ้ย เลิศ ข้างบนเนี่ย อ๋อ สวัสดีปีใหม่ เลิศมาก MewSuppasit จงชีวีวัฒน์อ่ะ <laughs> ฉันชอบสิ่งนี้ ขอบคุณด้วยที่ทำสิ่งนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ขอบคุณด้วยที่เปิดรอบเพิ่มนะ เพราะว่าไม่งั้นก็คือจะไม่ได้นะคะ พลาดค่ะ ไปอย่างต่อไป อ่ะ อันนี้ดีกว่า อันนี้เอาไว้ทีหลัง เอ้ย เรามาแกะอันนี้กันดีกว่า อันนี้เป็นของคุณโมจิคนเดิมนะคะ เอ้ย มีใครจำได้บ้าง ชื่อนี้คุ้นๆกันบ้างไหมเอ่ย คุ้นๆกันบ้างไหมเอ่ย ตึ้งตึ้งตึ้ง เราแกะของคุณโมไปหลายชิ้นแล้วนะ คุณโมคือคนที่ทำสิ่งนี้ด้วยทุกคน นี่พี่มิว โคมไฟพี่มิว แล้วก็ ตอนนี้ก็เริ่มมีดาฟเป็นของน้องกราฟแล้วก็แต่ว่ายังต้องรอดูนะจ๊ะว่า จะมาเมื่อไหร่ก็คุณโมเขาก็ยุ่งๆอ่ะทุกคน อ่ะ ก็เดี๋ยวเรารอพลีโคมไฟน้องกราฟมาแล้วก็เดี๋ยวจะได้มาแกะด้วยกันนะจ๊ะ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละทุกคน <laughs> แต่แดมแต่แดม ตะดำตะดำตะดำนี่ อันนี้เป็นเซตของ ปีใหม่คริสต์มาสรวบรวมกัน <laughs> รวบรวมกัน จะได้มาเป็นสิ่งนี้ จริงก่อนหน้านี้คุณโมเขาจะมีคอลเลกชัน ที่เป็น อะไรนะเป็นคุณพระอาทิตย์กับทานตะวัน แล้วก็จะมีตอนฮาโลวีนอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นคุณซานต้ากับเรนเดียร์น้อย นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ เห็นป่ะเห็นป่ะ แล้วก็ อันนี้ นี่นี่นี่ น่ารักสองอันน่ารัก แล้วก็นอกจากจะมีน้องจิ๋วแล้วก็จะมีนี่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 เป็นโปสการ์ดด้วย แกะแป๊บ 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 ตะดำตะดำ ทุกคนช่วงปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างอะ นี่แบบ ไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> เศร้าแท้แม่ประโบก อ่ะ อันนี้ก่อนดีกว่า เป็นน้องอันเล็กก่อน นี่ เป็นแบบใส่ชุด winter น่ารัก แล้วก็ มี Happy New Year ด้วย อุ้ย อุ้ย อันนี้สวยอ่ะ Happy New Year <laughs> พี่เสือน้องเสือ น่ารัก แล้วก็ โห รอบนี้ของแถมคือเยอะจัง ของแถมเยอะมากรอบนี้ แต่แดมแต่แดม โอ้ย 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 <laughs> น้องไม่ยอมออกมาทุกคน ไม่เอาออกก็ได้ให้น้องอยู่ในนี้ น่าจะ น้องจะขนาดพอดีกับซอง น่าจะเอาไม่ออก นี่ แต่แดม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  แล้วก็มีเป็นปฏิทินน้อยลายเดียวกัน ตะแดม ตะแดมตะแดม โห คุณโมรอบนี้แถมเยอะมากอะ แถมหลายอย่างใช่ ตะแดมตะแดมอันนี้น่ารักชอบอันนี้ชอบอันนี้ที่สุดเลยอะคุณโม เลิศ ก็ นี่คือของแถมทั้งหมดเยอะมาก แล้วก็มาที่อย่างสุดท้ายเอ้ย อันนี้ต้องแบบ กราบขอบคุณผู้มีพระคุณ <laughs> อันนี้มาจาก คุณนกนะคะ ที่แบบ มีอุปการะคุณ ในการนำพาสิ่งนี้มาให้ เฮ้ย อันนี้คืออะไร เสียดายมากที่แบบ ทำไมฉันสั่งอันเดียววะ ฉันเสียดาย ฉันรู้สึกเสียดายมากๆทำไมฉันสั่งอันเดียววะ ตอนแรกแบบแค่อยากจะกระจายสิทธิ์ให้คนอื่นด้วยไง แล้วแบบ เรื่องหนึ่งเซตแล้วกันที่ตัวเองชอบที่สุดอะไรอย่างเงี้ยโอ้ แบบอยากกระจายสิทธิ์ให้คนอื่นได้กันอย่างทั่วถึง ไปไปมามาอ้าวทำไมไม่สั่ง3อันวะ <laughs> ทุกคนรู้สึกเสียดายจนถึงตอนนี้ พอจะนึกออกกันบ้างหรือเปล่าว่าคือโอ้ย กล่องสวยมาก กล่องสวย ทุกคน สิ่งนี้ก็คือ Grab Treasure Box นั่นเองทุกคนของ Butcher จ้า ทุกคนกล่องสวย โอ้โห กล่องพรีเมียมมาก ไม่มีบุบ ไม่มีสลายเลย ต้องกราบขอบคุณคุณนกด้วยนะคะ เปิดมาข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ โอ้โห บุฟาอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ฟองน้ำแล้วก็ top ด้วยกำมะหยี่อย่างดีเธอ สุดยอด เธอฉันอยากได้อีก2เซตที่เหลือทำไงดีอะโอ้ยโปสการ์ด โอ้โห โอ้โห เอ้ย ข้างหลังมันไม่เหมือนกันว่ะ เอ้ย มามามา เราจะให้ดูคร่าวๆนะทุกคนตะแดม ตะแดม เอ้ย เอ้ย ลูกนี้น่ารัก ลูกนี้น่ารัก น้องกราฟอ่ะ แล้วคือแบบโอ๊ยตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว น่ารักปะล่ะ อ่ะ นี่ก็คือทั้งหมดของรูปเดี๋ยวเรา ขอดูชัดๆสักรอบสิ <laughs> รูปนี้คือ มีความแบบเอ้ยกินไหมคะข้างหลังอันนี้ก็จะเป็นปฏิทินนะจ๊ะ เฮ้ย เสียดายอย่าเสียดาย <laughs> มีใครมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีใครมี2ชุดบ้างหรือมีซ้ำอะไรเงี้ย อยากส่งต่อ อันนี้ที่เรามีเป็นเซตคุโรบุตะ ใครมีทรัฟเฟิล ใครมีเบคอน ทักบอกดิฉัน ดิฉันอยากได้ <laughs> ที่มีซ้ำนะ หรือว่าอยากขายต่อก็ได้ อยากส่งต่อก็ได้นะทุกคน น่ารัก อร่อยฟินมีระดับกรับอะไรนะ <laughs> อร่อยฟินมีระดับกรับบูชเชอร์ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ ข้างหลังมันไม่เหมือนกันนะเธอ นี่แก้มเต็มมาก นี่ข้างหลังเป็นคิดถึงจัง โอ้โห นี่คือแบบ เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยๆ อันนี้เป็นโปสการ์ดข้างหลัง น่ารัก หมูคุโรบุตะนุ่มหอมกลิ่นชาโคกิว น่ารัก อันนี้เป็นปฏิทิน แล้วคือกระดาษดีเลยนะเธอ กระดาษแบบ ไม่ก้องแก๊งเลยอ่ะ อันนี้เป็นโปสการ์ด ตะเดมตะเดม ตะเดม รูปนี้นะโคตรน่ารักเลย อันนี้เขียนว่า รักนาย รักหนูเหมือนกันลูก อ่ะ วนมารูปสุดท้ายข้างหลังก็เป็นโลโก้ เฮ้ย อันนี้ดี ดีมาก ดีแบบ ดีอะ ฟูเชอร์ก็ทำดีนะทุกคน นั่นแหละ อย่างที่บอก ถ้าเกิดใครมีเซตเบคอนกับเซตทัฟเฟิลชีส DM มาหาดิฉันนะคะ ทาง Twtter Channel Impend นะคะ ทุกคน ฉันอยากได้จริงๆเลยจะบอกให้ เสียดาย เสียดาย เสียดายที่แบบตอนนั้นทำไมตัวเองเป็นคนใจดีเกินไปหรือเปล่า แบบอยากกระจายสิทธิ์ให้คนอื่นด้วย <laughs> ก็เลยอ่ะ เอาแค่เซตเดียวก็พอค่ะ ตกลงเป็นไง เป็นไง ตอนนี้ก็คือมาเสียดายทีหลัง ดี ดีมาก ใครมี Treasure Box ของน้องกัฟไว้ในครอบครองคือดีมากทุกคน เอาวะ อย่างน้อยก็ได้1ชุด 1เซตมาไว้ครอบครองก็ยังดีนะ อ่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของขี้อวดจังนี้ของเรานะคะ เอ้ย มีใครได้ รับอันไหนมาบ้าง เอ้ยตอนอันนี้ก็มีเหมือนกัน อันนั้นก็มีเหมือนกัน มาบอกกันได้นะจ๊ะ มาอวดกันได้นะ ไม่ใช่เราอวดคนเดียว ทุกคนก็อวดฉันได้เหมือนกันนะจ๊ะ เออ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่ติดตาม react กันมา ไม่ <laughs> ใช่ react สิ วันนี้เป็นขี้อวดอ่ะเห็นไหมงงและงงตั้งแต่ต้นปีแล้วนะจ๊ะ อ่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆจริงก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาจากแรงสนับสนุนทุกคนนั่นแหละที่มีให้เรามาโดยตลอดนะคะ ก็จะได้แบบไปหยิบนู่นหยิบนี่มาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เผื่อว่าใครไม่ได้พลีมาหรือว่าไม่ได้ซื้อมาอะไรก็มานั่งดูด้วยกันนะคะ ทุกคนยังไงก็อยากแบ่งปันนะเนาะอะไรเราก็ไม่ได้มีเยอะไม่ได้มีทุกอย่างหรอกค่ะทุกคนนะ ทุกคนก็เห็นอยู่ว่า เราก็ไม่ได้ประกวดทุกอย่างใช่ไหมทุกคนเรา เขาเรียกว่าอะไรอะ ตามกำลังแล้วกันตามกำลังของแต่ละคนตามความเหมาะสมนะคะ ไม่เดือดไม่ร้อนกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะคะ ที่ติดตามดูกันมาแล้วก็คอย support ช่องเรามาเสมอเลย แล้วก็คอย support ทั้งพี่มิวน้องกัฟด้วย แล้วก็หวังว่าจะอยู่ตรงนี้ด้วยกันเป็นนานๆอยู่เป็นเขาเรียกว่าอะไรสิ่งแวดล้อมที่ดีกำลังใจที่ดีความรักที่ดีให้กับ MewGulf แล้วก็ให้กับช่องของเราด้วยนะคะขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆเลยยังไงก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะเวลาอัพคลิปใหม่จะได้มานั่งดูพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ใน react หน้าทุกคนบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย รักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย